สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาที่โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นโรงเรียนที่เปิดการสอนในระดับ ชั้นมัธยมศึกษานะครับ ปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับวันนี้เป็นการรับสมัครนักเรียนนะครับวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับบรรยากาศคึกคักอย่างไรนะครับ จะเปิดการรับสมัครนักเรียนนะครับ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคมนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับตรงนี้จะเป็น จุดรับสมัครนักเรียนครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับ นี่ครับพอมาถึงแล้วนะครับก็จะมี นะครับ จุดคัดกรองนะครับแล้วก็จะมี ใบสมัครนะครับ จะมีม.4 กับม.1 นะครับอันนี้เป็นม.4 ส่วนฝั่งท่านนี้เป็นม.1 นะครับให้นักเรียนได้มารับใบสมัครนะครับ บรรยากาศภายในวันแรกครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี จุดให้นักเรียนได้ เขียนรายละเอียดลงไปนะครับ ก็จะมีคุณครูนะครับคุณครูคอยที่จะให้คำปรึกษานะครับว่าถ้าในกรณีที่ สงสัยตรงไหนนะครับสามารถที่จะ มาถามได้นะครับ นอกจากการสมัครแบบที่โรงเรียนก็จะมีการสมัครออนไลน์นะครับ ก็จะมี QR code ให้นะครับ มีคุณครูคอยที่จะ ให้คำปรึกษานะครับฝั่งด้านหน้านะครับ พอมาถึงบริเวณโรงเรียนก็จะมีคุณครูในการที่จะรับมีจุดตรวจรับเดี๋ยวเราจะไป ถามคุณครูนิทราพรครับที่เป็น คุณครูในการที่จะ ดูแลในเรื่องของ การรับสมัครนักเรียนสวัสดีคุณครูนิทราพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับคุณครูเปิดรับสมัครตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับผม
เปิดรับสมัครการรับสมัครของนักเรียนโรงเรียนสังขะนะคะเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่
ครับ
9 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2565 นะคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ
เราจะสมัครผ่าน
ก็ขอยินดีต้อนรับ
2 ทางก็คือ
ท่านผู้ปกครองและนักเรียน
ผ่าน ในระบบเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะเพจของ
ที่มา
ครับผม
โรงเรียน
พาลูก
ครับ
นะคะโดยสมัครผ่านออนไลน์
หลานนะครับได้มาสมัครเรียน ที่โรงเรียนสังขะในวันนี้ครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับของการรับสมัคร
นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองสามารถมาสมัครผ่าน
นักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม
ในโรงเรียนได้นะคะ
.1 และก็ม
ครับ
.4 นะครับ
ก็
ประจำปีการศึกษา
ขอประชาสัมพันธ์นะคะท่านผู้ปกครอง
ครับ
2565 นะครับผม
ทุกท่านนะคะ
ครับ
ให้นำบุตรหลานของท่านมาสมัครที่โรงเรียนสังขะนะคะได้
ช่วงเช้าก็จะฉุกละหุกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกและก็เป็นวันแรกนะครับ
ทำให้ได้เรียนใกล้บ้านเนาะคุณครูเนาะได้โรงเรียนใกล้บ้านนะ
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างที่ยัง
คะ
แสดงว่าการสมัครมี 2 ช่องทาง
ไม่เข้าใจก็ต้องอาศัยท่านผู้ปกครองและก็
สองช่องทาง
ก็
นักเรียนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือมาที่โรงเรียนเลย
มาที่โรงเรียนได้เลย
แต่ถ้าในกรณีที่ทาง
ที่
ไม่สะดวก
บ้านมีการกักตัวไม่สะดวกก็สามารถที่จะสมัครออนไลน์ได้
ค่ะ โดยผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนสังขะนะคะแล้วก็
หรือจะเป็น QR code เนี่ยครับเนี่ย QR code นี่เลยนะครับ
QR code นะคะโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะคุณครูประกรณ์
ท่านดูวิดีโอนี้เลยก็สามารถที่จะแบบสแกนผ่าน
ในคณะกรรมการอยู่นะครับ
ใช่เนี่ยค่ะ
ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ก็
เอกสารหลักฐานเราสามารถที่จะมายืนยันได้ในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเมื่อมารายงานตัวถูกต้องไหมครับ
การเรียน
ใช่ค่ะเอกสารหลักฐานมีอยู่ 3 อย่างนะคะ
นักเรียนหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับที่มารับสมัครวันนี้นะ
ครับ
1 รูปใบสมัครนะคะ
ครับ เป็นระยะห่าง
ใบสมัคร
ทางสังคมด้วยนะครับ
โดยการโหลด
แล้วก็ก่อนที่จะเ
ในเพจของโรงเรียนนะคะ คุณครูได้เอา
มีแบบฟอร์มอยู่ในเพจใช่ไหมครับ
ค่ะมีแบบฟอร์มไว้นะคะ โหลดสมัครได้
ครับผม
นะคะ แล้วก็มีรูปถ่าย 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่งจำนวน
ครับ
1 รูป
รูปถ่าย1นิ้วจำนวน 2รูป
ค่ะ ใบกพ7ปพ1นะคะ
พ 1
ใบปพ 1 คือใบรับรองผลการเรียน
ครับ ครับ
หรือหากไม่มีโรงเรียนยังไม่ได้ออกให้ก็ให้ใช้ใบรับรอง
ครับ เป็นใบรับรองได้
ค่ะ เป็นใบรับรองคือปพ7นะคะ
ครับ
รับรองยืนยันตัวตนว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งนั้นค่ะ ก็ใช้ได้
ครับ
เอกสารหลักฐานที่จะ นำมาให้ครบ ก็คือวันรายงานตัวมอบตัวนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวโรงเรียนจะประกาศและแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเรื่องของเพจโรงเรียนในการประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครในโรงเรียนแล้วก็การสมัครออนไลน์ครับเอกสารหลักฐานสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูนิชราพรครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศรอบๆภายในกันครับ นี่ครับนักเรียนก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มีทั้งม.1 แล้วก็ม.4 ครับ เปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนกระทั่งถึงเวลา 16:30 น.นะครับก็จะมีคุณครูคอยที่จะมารับสมัครนักเรียนเนี่ยครับทั้งคุณครูที่หล่อทั้งคุณครูที่สวยแบบนี้ครับนั่งสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันแรกครับ จะมีคุณครูคอยที่จะให้คำปรึกษาอยู่นะครับว่าสงสัยตรงไหนเอกสารตรงไหนที่ยังไม่พร้อมบ้างอย่างเงี้ยครับม.1 กับม.4 ครับโอเคครับ ถ้าสนใจก็ลองพาบุตรหลานของท่านมาครับม.1 กับม.4 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคมนะครับ 2565 ครับโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ